ขวัญใจหนุ่มสาวโรงงาน
ผ่อนเพียงวันละร้อยกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
ถ้าเป็นอันติสนะครับหมายถึงเล็กๆแต่ถ้าเป็น Toyota Altis นะครับใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมดีคาครับผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วถ้าพูดถึงอันติสคืออันเล็กๆนะครับแต่ถ้าเป็น Toyota Altis นะครับรถคันนี้เลยออกห้างเกือบหนึ่งล้านบาทแต่วันนี้ผ่อนสบายๆเพียงวันละ
ร้อยห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วคันนี้รถเป็นปีอะไรครับพี่ครับ
ปีมะโรงครับ
ไอ้เหี้ยไปปีมะโรงไม่ได้ช่วงนี้ปีชงไอ้ชิบหาย
เออคงเล่าแหละ
ชงดวงไม่ดีอะไรของมึงวะเออไปทางนั้นซะอีกรถคันนี้เป็นปีอะไรครับ
อ๋อ ปีสองพันสิบครับพี่โอม ใช่แล้ว
ออกห้างเนี่ย เก้าแสนสี่พัน
ประมาณนั้น
แล้วรถคันนี้ข้อดีของมันคือเป็นแบรนด์ที่คนไทยติดตามติดใจอยู่แล้วเป็นโตโยต้า
ใช่ โอ้โห เห็นทั้งท้องถนนเลย
ถูกไซส์เล็กกว่านี้จะเป็น Toyota Vios
วีออส
ตัวนี้จะเป็นไซส์ที่ขยับขึ้นมาลองจากแคมรี่นิดเดียวเท่านั้นเองนี่คือ
นิดหน่อยใช่ครับ
Toyota Altis ครับใหญ่เลยมาเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับมันจะมีคนบางประเภทพูดว่าพี่ครับแท็กซี่ถอดป้ายหรือเปล่า
อ่า
ตอบแบบนี้นะครับ รถแท็กซี่ส่วนใหญ่ใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อยซีซี
หกร้อย ใช่แล้ว
ถามว่า หนึ่งพันแปดร้อย มีไหมก็มีก็ไม่ได้เถียงหรอกครับแต่จะเป็นน้อยมากๆเพราะว่ามันกินน้ำมัน
ใช่ครับ
คนที่ขับแท็กซี่ส่วนใหญ่จะใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เพราะมันประหยัดน้ำมันไม่ใช่แท็กซี่ย้ำไม่ใช่แท็กซี่เพราะมันเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านดูจากยังไงครับรถบ้านก็เดี๋ยวจะมีห้องน้ำ
ใช่
มีครัวอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็มีหลังคาด้วย
ใช่ เอาตะหลิวตะลงตะหลิวไปด้วยนะ
ไอ้บ้าไม่ใช่รถบ้านอย่างนั้นนะครับเรามาดูก่อนเลยดีกว่าครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นไงบ้างเน่ สีขาวนวลอ่องตอง
เป็นยังไงวะพี่นวลอ่องต่อง
เป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าเป็นคำสร้อยอีสาน
อ่ะ แล้วแล้วถ้าดำอ่ะ
ถ้าดำถ้าดำอ่ะ
ดำปื้ดปื้อ
น่า
โอ้โหเอสโด
เป็นไง นี่ภาษาอีสานมาละครับที่ถามว่าทำไมน้องถึงพูดภาษาอีสานได้เพราะว่าน้องแพทคนนี้นะครับอยู่ที่สาขาอุบลราชธานีวันนี้เราพามาออกกล้องก่อนเลยครับให้น้องแพทแนะนำตัวเลยครับ
ครับผม ราชธานี ใช่แล้ว
สวัสดีจ้า สาวอุบลนะคะ น้องแพทค่ะ เป็นเซลล์ประจำสาขาอุบลราชธานีค่ะ
นี่ ต้องแบบนี้
เจ๊ดอกฟังไม่รู้เรื่อง
อุบลต้องแบบนี้อุบลต้องแบบนี้ มึงซึมซับไปเพราะเมียมึงอะจังหวัดอะไร
ขอนแก่น
เออมึงให้มันพูด
ทุกวันนี้ยังฟังไม่รู้เรื่องเวลามันด่ามันหูด่าด่าไฟแลบเลยนะแต่แต่เราฟังไม่รู้เรื่องเราไม่โกรธ
อ่ะ <laughs> ใช่เหรอ ใช่ คันนี้มาพร้อมกับล้อ ซี ยี่สิบแปดครับ
ครับผม
นี่แต่งพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะที่เราเอาทรงนี้มาทำให้ดูนะครับเพราะทุกท่านจะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโตโยต้าติดมันสวยนะ
ใช่แล้ว
แต่งซิ่งก็สวยอย่าลืมนะว่ารถคันนี้มันมีใน Toyota One Make Race นะครับ
อ่า
Toyota One Make Race คือการแข่งขันรถที่ใช้รถเหมือนกัน
แข่ง
ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่คนขับใช้ฝีมือล้วนๆนะ
ว่า
นี่นี่ไม่ธรรมดาดูดิโอ้โห
ใช่
หล่อสุดๆไปเลย
นี่สวยงามตามท้องร่องเลยนะ
สองเรื่อง
ของเรื่อง
เออนะครับเราพาดูข้างในกันหน่อยดีกว่าครับน้องแพทเชิญฮะนะครับ นะครับ นะครับ
มันเป็นมุก
ไม่มุกเป็นเป็นไรปะวะ
แตกปะวะสี
ไม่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 
ไม่หัวเหรอ
สีเนี่ย
อ๋อเหรอโทษที อ่ะขึ้นไปนั่งเลยลูก
เอาไว้เอาไว้
ขึ้นนั่งได้เลยค่ะโอเคครับ
นะคะ
อ่า
คันนี้นะครับมาพร้อมกับ ออปชั่นตัว G
ตัว G ครับ
ใช่ครับเลยเรียกว่า หนึ่งจุดแปดจี
มา G
นะครับภายนงภายในใหม่นะครับก็จะมีตำหนิเสน่ห์นิดหน่อยคือแบบนี้ตำหนิเสน่ห์นะ
อ่า
เป็นเรื่องทั่วไปนะครับที่รถโตโยต้าส่วนใหญ่เป็นนะครับภายนงภายในพร้อมมีกล้องถอยเรียบร้อยนะครับ
แต่
หนึ่งจุดแปด จี ถือว่าเป็นตัวค่อนข้างสูงอะจะท็อปมันมัน
เกือบคือเกือบท็อปแล้วอ่ะ
มันถ้าจะท็อปแล้วอะถ้าท็อปกว่านี้ก็อาจจะเป็นเออท็อปกว่านี้เป็นสองพัน
ใช่ อ้าวสองพัน
แล้วแล้วแล้วมันจะมี G Limited อีก
ใช่
อ่าตอนนี้คือท็อปมาแล้วออปชั่นท็อปมาแล้วนะครับคันนี้นะครับตัวนี้ออปชั่นตัว G จะเป็นตัว Air Digimon นะครับ
ดิจิตอล
เป็น Air Digital ด้วยนะครับ ภายในภายในสวยผมบอกเลยว่าภายในภายในสวยและอะไหล่คุณไม่ต้องห่วงนะอย่าใช้คำว่าทั่วประเทศใช้คำว่าทุกอนูของประเทศมีอะไหล่หมด
มีหมด
แล้วถูกมากๆนี่ลูกพี่ดูภายใน นี่หล่อเหลาเอาสุพรรณมากเลยนะ
เอาการแล้วต้องไปสุพรรณก็ไปแย่งไอ้มาร์กมาดิ
ไอ้แล้วเหรอโอ้อยากให้เมาส์จริงไอ้ตัวเนี้ย
เออ อ่ะยังไงยังไง
โอ้โหไอ้เซลมาร์กเนี่ยขึ้นรูปเลยนะขึ้นรูปตัวใหญ่นะ
เอออ่ะอ่ะ อยากรู้เหมือนกัน
เจ้าชู้
อืม
จริงเจ้าชู้จริงนะมันไปใครไหม
อ่ะ
ไปกับไอ้น็อตอะ
อ่าไอ้น็อต
เนี่ยที่แฟนคลับเขาเยอะๆเนี่ยมาร์คน็อต
อ๋อที่ที่ต้องการเจอตัว
มาร์คน็อตน็อตมาร์คนี่ที่เขาว่ากันเนี่ยเป็นแฟนคลับเนี่ยเจ้าชู้โอ้ยมีเมียอยู่แล้ว
อ่ะ อ่ะ แล้วเป็นยังไง
นี่ไปอาบอบนวด
เชโด
เอามือถือไว้ในมอไซค์ขับมอไซค์ไป
อ่ะฮะ
เออแล้วมือถือไอ้มาร์คมี จี พี เอส
อ่ะ
ก็ให้ไอ้น็อตขับวนไปเรื่อยๆก็รับโทรศัพท์ไม่ได้
วนวน อ่ะ
จะรับยังไงแล้ว
อืมแต่ตัวเองอยู่ข้างบน
แต่เตือนแล้วนะเตือนหลายรอบเตือนหลายรอบ
เตือนแล้ว เตือนว่า
ไม่เคยเลิกที่เรียกกูไปด้วย
ทำไมจบแบบนี้วะ
เปิดฝาท้ายไหมลูกอ่ะ
ครับผม
แล้วมาถึงท้ายรถกันบ้างนะครับคันนี้เราไปซื้อที่จังหวัดอุบลมาเลยนะครับเป็นรถของคุณครูนะครับมาดูท้ายรถกันบ้างนะครับนี่อะไรนี่
โอ้โห ครบ
ครบนะครับเรื่องการชนไม่มีนะครับรถคันนี้เคยติดแก๊สมาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ถอดออกเรียบร้อยครับแจ้งยกเลิกเรียบร้อยครับเอาไปพี่ไม่ต้องทำเลยเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปพี่ทำอย่างเดียวเติมน้ำมันให้หล่อๆพอแล้ว
ครบครบ
อ่ะ
แค่นี้เราก็พอใจแล้ว
มามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับไปดูห้องเครื่องกันบ้างว่าห้องเครื่องของ หนึ่งจุดแปด เป็นยังไงพาไปดูครับ
นะครับ
แล้วเรามาดูฝากระโปรงหน้ากันบ้างนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับมีฝากระโปรงหน้าที่เฮียทำไมมันหนักวะ สั่งกับมึงกดไว้ไอ้เฮีย
เอ้า โอ้ยไม่รู้โทษโทษ
เออ และนี่คือห้องเครื่องครับของเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับจะไม่มีอะไรต่างกันไปมากมายครับเป็นเครื่อง สิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ ครับเป็นระบบการแปรผันอะไรสักอย่างจำไม่ได้ความรู้น้อยแล้วกันนะครับของโตโยต้านะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับเรื่องของการตำมาไม่มีแน่นอนนะครับตำนี่เราหมายถึงนี่คือชน
ก่อน
อ๋อถ้าอย่างชนข้างหลังเรียกว่า
ตำดาก
อ๋อชนข้างหลังเรียกว่าตำดากดากนี่คือตูดนะครับอ่ะอนุมานว่าชนข้างหลังเรียกว่า
ตูด
ตำดาก
อ๋ออย่างตำรวจ
อ่ะ
ตำเบ๊ะ
อ๋อตำรวจที่ตำเดะยังดูหิวอ่ะ
ตำบอกหุงให้กินนะจ้า
ไม่หิวเลยตอนนี้
ชอบตำบะหูให้กินแน่กูจะบอกว่าพี่จ๋าขอข้าวปุ้นด้วย <laughs> ข้าวปุ้นคืออะไร
ข้าวเหนียว
อย่าเพิ่งไปตอบสิข้าวปุ้นคืออะไรเดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆนะครับชาวอีสานนะครับคอมเมนต์มาตรงนี้นะครับข้าวปุ้นคืออะไรบอกน้องมาหน่อยครับ เอาเป็นว่านะครับเรื่องความอร่อยรถคันนี้อร่อยอยู่แล้วนะฮะ
สวย
กูหมายถึงส้มตำแต่ถ้าเรื่องความสวยรถคันนี้สวยอยู่แล้วนะครับแล้วรถคันนี้เสนอราคาอยู่เพียง
อ่า ครับผม
สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
เท่าไหร่นะครับ
สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ผ่อนสบายสบายแค่เพียงเฉลี่ยวันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นนะครับฝากปิดฝากระโปรงหน่อย อ่ะดูซิมันจะทำยังไงกับมือกู <laughs> ไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่เขาปล่อยจริงแน่นอนกูว่าแล้วรถสวยๆแบบนี้นะครับมูลค่าเกือบล้านนะครับตอนออกป้ายแดงแต่วันนี้เราขายอยู่เพียง
สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ผ่อนสบายๆอยู่เพียงเดือนละ ห้าพัน บาทครับย้ำราคาอีกครั้งครับ
สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ถ้าอยากซื้อรถกับพวกเรานะครับโทรมาตามเบอร์นี้ครับ ปังเอาให้ตรงนี้นะครับ และถ้าอยากดูรูปภาพนิ่งรถคันนี้ครับก็ตรงนี้เช่นกันครับปังเอาให้ นี่ตรงนี้ได้เลยนะครับพี่น้องชาวไทยวุฒิมา
ชาวฉา
และกด subscribe พวกเราด้วยครับในช่อง YouTube Channel ครับตรงนี้ครับ ถ้าอยากซื้อรถกดน้อง X เชิญครับ
ใช่ยับยับยับเลยตาเอ้ย
เพชรเพชรเดินรอๆเลยรอๆเลยรอๆเลย
ตาผมขายละ สวัสดีครับผม X นะครับผมรู้จักกันอยู่แล้วติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า หก เก้า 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 หก ได้เลยครับผม
อ่ะพอแล้วครับผู้ชายเฉิดฉายไปแล้วน้องผู้หญิงผมเฉิดฉายบ้างครับเชิญฮะ
สวัสดีค่ะ เซลล์น้องแพทนะคะ ถ้าสนใจรถติดต่อได้ที่เพจนี้เลยค่ะ
ที่สาขาอุบลราชธานีนะครับจะมีน้องแพทนะครับคอยดูแลท่านอยู่นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาคือความคุ้มค่าที่คุณต้องได้และที่จอดอยู่ข้างหลังเราตรงนี้เราไม่เรียกมันว่ารถนะครับเราเรียกมันว่าคุณภาพตากล้องขยับมาทางนี้ครับเดินมาฮะเดินมาฮะเดินมาฮะให้เห็นมุมรถนิดนึงครับ นี่ครับ ตรงนี้เราเรียกมันว่าคุณภาพครับแต่ถ้าคุณอยากได้คุณภาพดีๆแบบนี้นะครับย้ำเบอร์ไปอีกครั้งครับตรงนี้ครับ โทรหาพวกเรานะครับ กด subscribe ในช่อง YouTube Channel กด TikTok ตรงนี้ครับกดหัวใจให้พวกเราด้วยครับ และกดตุ่มถูกใจใน Facebook ก็ตรงนี้ครับ มีอะไรก็กดไปครับ Facebook ก็กดถูกใจ TikTok ก็กดหัวใจอันนี้ก็กด Subscribe มีเหี้ยอะไรกดแม่งให้หมดสำหรับดีคาวันนี้ขอตัวลาครับและอย่าลืมกดตังค์มาซื้อรถคันนี้นะครับสวัสดีครับ